สวัสดีครับ แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกท่าน ขอกำลังใจครับผม สุสายใยเพชรบ้านแพงอันนี้อันนี้ชุดเก่ามาทำใหม่แล้วครับ
ชุดเก่าชุดเก่าจ้า แต่ว่าใหม่ในปีนี้ล่ะ
เหรอ
เอาออกมา
นี่อันวันนี้
เอาออกมาพึ่งไว้
ครับผม
เอาออกมาพึ่งแล้วก็ฉีดน้ำยาน้ำหอมไว้
เพิ่ง อ่า ฉีดฉีดฉีดเสื้อให้หน่อยได้ไหม โอเคขอบคุณมากครับนะ
แบบแบบกินไหมคะ
ก็แฟนคลับ เอฟซี ครับวันนี้เราแสดงที่ ที่
ลำลูกกาคลองสิบห้าเออลำลูกกาคลองสิบเอ็ด
ลำลูกกะ ของสิบเอ็ด จ้า
อยู่ตรงตรงข้ามกับร้านโสพลการเกษตร
ค่ะอ่า ขออนุญาตครับคุณสายยายขออนุญาตไปถ่ายคนอื่นต่อ สวัสดีครับพ่อพญา
สวัสดีครับ
มาถึงนานยังครับพี่
โอ้ผมไม่ได้ไปไหนครับ ผมอยู่นี่ทุกทั้งวันครับ
ครับผมสุดยอดครับพ่อพญาเราสุดยอด
โอ้ยไฟบ่ทัน
สู้แดดสู้ฝนสู้ลมสู้ฟินฟ้าอากาศ เอ่อการใช้ของเราครับผม บางวันก็ได้บางวันก็ได้อาบน้ำบางวันก็ไม่ได้อาบน้ำชีวิตศิลปินเออไม่เป็นไร เอาน้ำหอมให้ผมจะเอามาให้ โอ้น้ำหอมพี่การชัยบานเลยโอ้โหมีสิบสิบขวดสุดยอดก็ที่บ้านเนี่ย อ๋ออันนี้หอมเนี่ยเนี่ยไหนดูดิดูน้ำหอมพี่การชัยดิของอเมริกาเขาส่งมาให้เนี่ย ขวดเบลอเลย
หอมมากเลยป๋า
โอเคเอาเลยนะขอบคุณมากอ่าครับผม สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าน้องน่ารัก น้องที่น่ารักสวัสดีครับ มาแล้วครับผม มือยูทูบคลิปแรกโอ้โหไม่ต้องก้มขนาดนั้นแล้วเราไงก็ดังแน่นอนเราเป็นศิลปิน
ไม่เพราะว่าใครเดินไปผ่านไปผ่านมาก็ต้องผ่านตรงนี้นะคะ
เออ
จ้ะ
ดีใจไหมเปิดช่องดีใจไหม
ก็
ดีใจนะ
วันนี้มันร้อนมากหนูก็ได้คลิปเดียวเหมือนกัน
เดี๋ยวอันนี้เพิ่งถ่ายคลิปแรก อันนี้ครับอ้าวว่าไงนักกอล์ฟ อยากจะกินพี่เหลือเกินนะ อยากกินป่ามดมากเลยเหรอ ฮะ ชวนเลย
ไม่ได้ใช่อย่างนั้นอยากไปผ่อนคลาย
เหรอ เหรอ
ออกงานเยอะช่วงนี้
เหนื่อยนะ เหรอ
เหนื่อยกับอากาศครับ
โอเค อ่าน้องรักคนสวยเสียงดี
โอ้ยจะมาจุ่มไก่อะไรสวัสดี
ดีจ้าน้อง
ขอมาในหน่วยตาเลยค่ะค่ะ
ลุงนภาคนสวยน้องผมเองครับคนนี้
โอ้เนาะค่ะค่ะค่ะ
ฝากตัวเป็นน้องแล้ว
ฝากตัวเป็นน้องแล้วนะคะน้องสาวป่ามดแล้ว
เออ เออใช่สวยตลอดตัวจริงเขาสวยสวยด้วยเสียงดีด้วยเนี่ย
จ้าย่องแล้วย่องย่องแล้วย่องเจ้าของเลย
เออลองลองเออเวลาขึ้นเวทีค่อยขยับขาโป้เขาสวยนะ
อืมย่องอ๋อ
ขาเขาสวย น้องลุงนภา
ขอบคุณขอบคุณ
โอเคนะลุงนภานะจ้า
ค่ะค่ะค่ะแล้วแต่งเตรียมตัวแต่งหน้านะคะ
จ้ามาเลยคนสวยอย่าเพิ่งเดินหนีกล้องนะจ้าคนสวยจ้าเนี่ยคนสวย แอบชอบอยู่นะ นี่ครับได้ครับ เอฟ ซี สาวน้อยประเภทสองเราน่ารักทุกคน อ่ามาถึงงานน้องกิน น้องกินรู้สึกว่าผอมไปนิดหน้าพักเนี้ยกินกินเยอะๆหน่อย
ใจร้ายมาก
ฮะกิน บอสวยอยู่แล้ว
โชคเป็นคนใจร้ายมากเลย
นี่ครับประมาณใช้บทอะไรนะ
อุตส่าห์ เอา Wi-Fi มาตั้งให้เพื่อจะให้เล่น
เนี่ย
ไม่ซื้อของมาฝากเราเลย
ขออีกสักคลิปได้ป่ะ คลิปอะไรที่มัน
เอาล่ะที่แต่งหน้าแล้ว
อะไรอ่าพี่กรรชัยจะแต่งหน้าแล้วเราก็ไปที่อื่นต่อ อ่าถ่ายหน้าเวที คน แฟนคลับ เอฟ ซี ครับผมผมก็มาถึงก็ถ่าย บรรยากาศเนี่ยกำลังเดินเข้ามาศิลปินก็เดินเข้ามาหลายๆคน นอนไหนพระเอกต้น นอนตรงไหนคลองอะไร
อยู่แถวๆอ่า ยังไงดีอ่ะ
ฮะ
นู้นเลยอ่ะใกล้ๆสวนสยามอ่ะ
โอ้นอนสวนยาม
ใกล้ๆเท่านั้นแหละ
อืมสวนยาม
เขาเรียกอะไรตรงนั้น
อมรพันธ์ สวนยามโรงพยาบาลรพเอ่อนพรัตน์ บึงกลม
ว่ามันพักยี่สิบสี่ชั่วโมง
บึงบึงกลม
ใช่ครับเออใช่
อ่าบึงกลมใช่ไหม โรงพักเก่าพี่ไงโรงพักเก่าพี่
วันคืนนี้ก็จะนอนที่เดิม
เอ่อ เอ่อนอนที่ไหน
ที่เดิมนั่นแหละครับบึงกุ่ม
อ้าวมันดีอ่ะ
เพราะมันมันยี่สิบสี่ชั่วโมงป่ะ
ยี่สิบสี่โมงแล้วไง
ครับมันมันออกมันออกมายี่สิบสี่มันพักได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
แล้วห้องดีไหม
โอเคครับโอเคเลย
ห้องเท่าไหร่
ห้าร้อยห้าสิบ
ปักหมุดให้คุณสายใยเขาหน่อย นะปักเลย
ว่าพรุ่งนี้ห่างจากหมอชิดสิบสี่กิโล
เออปักเลยเอาแล้วตับพักไหนตับ
อยู่ที่เดียวกันแหละครับ
อ้าว เออ สี่โลโอเค เออต้นเดี๋ยวปักหมุดให้คุณสายใยเขาหน่อยกันนะ เนี่ยสายใยต้นก็พักอ่าสวนหยามใกล้ๆ แล้วพักเขาเดี๋ยวเขาปักหมุดให้เราไปพักเขาเลย สวนหยามห่างจากหมอชิดสิบสี่โลเอง นะ โอเคครับเราก็เยี่ยมชม บรรยากาศแฟนคลับ เอฟ ซี ครับด้วยความเคารพครับ มันก็จะถ่ายแบบนี้หมุนเวียนแบบเดิมๆนะครับผม เอ่อ หมุนหมุนเวียนเอ่อเต็นท์หน้าเวที ทุกอย่าง เดิน ผลพลากรมาแล้ว รูปหล่อกินไก่ซื้อมาฝากมั่งเปล่าไม่รู้
ไก่ย่างกัน
<laughs> อ่าสวัสดี มา สวัสดีอ่าสวัสดีครับสวัสดี
พ่อพ่ออยากเจอป๋ามดอยู่
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากเจอป๋ามด
ครับฝั่งเนี้ย
พ่อพ่อพ่ออีหลีน้องแอน
อ๋อลูกสาวพ่อแท้ๆเลย
เพราะว่า
โอ้โหทำไมมีลูกสาวสวยจังเลยอะ
เพื่อนลูกสาวน้องแอนไปพักของน้ำแต่ว่า
ฮะ ฮะ
น้องแอนก็เรียกบอกว่าตอนเช้าพ่อจะมา
ลูกสาวสวยลูกสาวเก่งนะ มาถึงก็ได้เป็นศิลปินเลยใช่ไหม
แม่มาด้วยไหม มา
นะนะ
เขามาผักมาฝาก
นะ
จ้า
เหรอฮะคุณพ่ออยู่ที่ไหนฮะคุณพ่อมาจากไหนฮะ
มาส่งผักที่ตลาดสี่มุมเมืองแล้วก็มานอนที่
เหรอ แล้วเราเราเราพักที่ไหนคุณพ่อ
ผมเมื่อวานนี้พักที่โรงแรม
เหรออ๋อมาจากไหนมาจากที่ไหนคุณพ่อ
มาจากโน่นแล้ว
เพชรบูรณ์
มาเพชรบูรณ์
โอ้มาเยี่ยมลูกสาวลูกสาวจะดังแล้วนะ
มาส่งผักที่
ลูกสาว ลูกสาว
สี่มุมเมืองแล้วเราก็เราก็มารอเขา
เหรอ อ๋อ
เขาวันนี้
มีลูกกี่คนนะคุณพ่อ
ลูกสามคน
เออ
สามคนก็ผู้หญิง ผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่ง
ผู้ชายคน
คนโต
คนโต อ๋อคนโตลูกสาวเอ้ น้องแอนคนที่
คนที่สอง
ครับก็กราบขอบคุณคุณพ่อฝากติดตามช่องป๋ามดด้วยนะคุณพ่อนะขอให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรง มีความเจริญก้าวหน้าทุกสิ่งทุกอย่าง
ดีกับแนวดีพรหมประสิทธิ์สอง
อ๋อ
ครับ
ทำ YouTube ด้วย โอเค ครับผมเดี๋ยวพ่อขออนุญาตนะ
พี่น้องหรือว่าเป็น เอฟ ซี แม่ติ๋มค่ะ
ว่าไงจ้า ไปเรื่อยๆครับผม เย่ ในหลังเวทีครับครูปอสวัสดีคนสวย สวัสดีจ้า ไม่ถ่ายหรอกใส่กระโจมอกไม่อยากถ่าย สวัสดีค่ะ เย่ เอกโบ้ เนี่ยมานั่ง เป็นทั้งพระเอกเป็นทั้งแดนเซอร์เป็นทุกอย่างในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงพระเอกโบ้ของเราทำได้ทุกอย่าง เลยแฟนคลับ เอฟ ซี เห็นใจมาลัยเต็มคอ หนักมั้งเปล่ามาลัยอะ <laughs> รับได้นะแฟนคลับ เอฟ ซี พระเอกโบ้ยังรับได้อีกเยอะเลยครับผมครับผมไปบรรยากาศเรื่อยๆครับผม นี่ครับบรรยากาศหลังเวที ทุกคน อันเดอร์ เนี่ย นี่ครับแฟนคลับ เอฟ ซี ว่าไงจ๊ะครูปอเข้ากล้องหน่อยขออนุญาต ยังสวยเหมือนเดิมรักใครชอบใครบอกมาเดี๋ยวป๋ามด
ไม่มี
ติดต่อให้เลย
เขาไม่ชอบหนู
คนไหนบอกมา บอกมาดิเดี๋ยวจะมัดมือมัดตีนมาเลย
ไม่มีแล้ว
ไม่ไม่ตอนใครใครก็บอกก่อนเกิดเนี่ย
เขาไม่ชอบหนู
อ๋อโบ้เหรอโบ้ โบ้ทำไมไม่ชอบครูปอเขาล่ะ
เอาพูดได้ว่า
เขาชอบอยู่เนี่ย
นี่เราแกน่ะชอบให้มีแต่เห็นหน้าแล้วมีแต่ให้ดาดา
เหรออ้าวอ้าวแล้วไปด่าเขาทำไมครูปอชอบเขาอ่ะ
ก็เขาไม่ชอบหนูอ่ะหนูก็ด่าสิ
เออ เหรอ
บางมือนั่นบางมือนั่นโทรศัพท์เพิ่นนั่น
ฮะ ฮะ
จะใครคลิปจะใครวิดีโอไม่ได้กดถ่ายแต่ว่าเดินหอมแก้มนะทำท่าทายนะ
ไม่มี
ทำท่าถือกล้องไปแล้วก็หอมแก้มแล้ว
กูคุย
มี โน
ไลฟ์สดไม่มีคนดูแต่ว่าบอกว่าแฟนคลับสั่งให้หอมแก้มไม่มีคนดูเนี่ยแต่ว่าบอกเอง
เขาก็เชียร์คักๆว่าวันนี้
ครูปออะไรนะครูปอ เหรอ เนี่ยความจริงไปเลยครูปอวิ่งหนีไปแล้ว
คอมเมนต์พิมพ์คอมเมนต์ว่ามีแต่ว่าอ่านเอาเอง
แต่ก็ชอบ เหรอ อ๋อ อ่าอ่า
แก้มหอมติดอยู่
แล้ว แล้วรู้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
รู้เลยอะ
แม่นบ่โยก
แล้วโดนหอมแก้มยัง
โดนแล้วครับ
โดนแล้วเสียเสียเสียเดี๋ยว
โดนกับทุกคน เมียน
โอเค อ่าครูปอ เทคนิคของการหอมแก้มครูปอครับ ถ่ายโดยไม่ต้องอัดวีดีโอบอกแฟนคลับ <laughs> ก็ลูกเล่นสไตล์ใหม่ๆครับผม อ่า สวัสดีครับตัวเล็ก สวยตั้งแต่เด็กเลยนะ
สวัสดีค่ะ
หาเงินได้ตั้งแต่เด็กเลย หาเงินได้ตั้งแต่เด็กเลย เก่งมากเลย เด้อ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  ชื่อฮันเดอร์ป่ะ ซันนี่ซันนี่อ๋อน้องซันนี่ซันนี่คนสวย กินกาแฟนมยงนมเย็นแล้วมันเป็นเบาหวานนะซันนี่ แต่ยังเด็กอยู่ไม่เป็นไรหรอก เนี่ย คุณปอ เดี๋ยวเดี๋ยวหลบหลบคนถอดเสื้อ ถามจริงว่าโบ้เขาเอ่อแก้ข่าวหน่อยเพราะมันลงช่อง YouTube ทั่วโลก บอกเขาบอกว่าเรา <laughs> ไม่ถ่ายถ่ายถ่ายไม่กดแล้วไปหลอกหอมแก้มเขาเนี่ยแต่เป็นเทคนิคอย่างนะผมเริ่มใส่นะ
ป๋า
จ้า
มันคือการตลาด
จ้า
มันคือคอนเทนต์ที่เราเขายางไปนี่สิพอหอมแก้มหน่อยเขาให้หอมไหม
อ่า
ก็ไม่
ใช่ เออเดี๋ยวผมได้จำมาใช้มั่ง
หนูไม่แก้ข่าว เพราะว่ามันเป็นความจริง
<laughs> สุดยอดเลยครูปอของเราน่ารักมาก ครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผมเดี๋ยวไปหา น้องแอนจ๋าน้องแอน ขออนุญาตเข้าป่ามดหน่อยช่องป่ามดหน่อยน้องแอนคนสวย เนี่ยพ่อคุณพ่อคุณพ่อของอ่าน้องแอนก็มาให้กำลังใจน้องแอนที่เอ่อข้างเวทีเลยไม่ใช่มาใกล้ๆนะมาจากเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์มาแต่เมื่อวาน
มาจากเพชรบูรณ์เอ่ออ๋อมาจากเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์เนี่ยเอ่อเขาเคยมันอ่ามีอ่าทหารอ่าตะเวนชายแดนเขาให้ที่ที่ทำกินนะอ่าบนเขาบนเขา ครับแฟนคลับ เอฟ ซี นะบนเขาเลยบนเขาพระตำหนักเลย นี่ที่ทหารชายแดนที่รบชายแดนเวียดนามเขาจะให้ที่ทำมาหากินคนละประมาณสิบห้าไร่ครับผมจำได้สมัยก่อนครับ อ่าน้องแอนครับผม
ค่ะ
โอ้สวยตลอดเลย
เหงื่อใส่แมสมาหน้าต้องได้ไปแต่งไปเสิร์ฟไปพักไปเสิร์ฟมา
เออเราต้องน่ารักตลอดนะเป็นศิลปินแล้วนะนะก็แฟนคลับ เอฟ ซี น้องแอนเยอะนะ
ผมก็เตรียมอยู่เนี่ยของผมก็เตรียมอยู่นะ
เหรอ อ๋อ เอาเลยถ่ายเลยเอาได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบอสก่อนคุยกับบอส
อ๋อ
พาหาแม่
เอาเลยอ่ะน้องแอนนะ
ค่ะ
ฝากช่องป๋ามดด้วยแล้วกัน
ค่ะฝากช่องป๋ามดลำเพลิน Official ด้วยนะคะ
ครับน้องแอน
กดไลค์กดแชร์ โอ้คนติดตาม
กำลังมา กำลังมา
เอฟ ซี ป๋ามดเยอะอยู่แล้ว
ยังไงก็ฝากฝากลูกสาว
ไม่เยอะ โอ้ยผมเชียร์อยู่แล้วผมเชียร์ดูแล
ดูแล ดูแลให้หน่อยเพราะว่า
ดูแลอยู่แล้วเชียร์
ถือว่าไม่มีใครอยู่ใกล้
ก็โอเคก็ผมสัมภาษณ์ครั้งแรกนะ สวัสดี สวัสดี
ค่ะ
น้องปันคนสวยซุปตาขอให้ดังๆแต่ก็ยังสวยเหมือนเดิม
คือวันนี้ยังไม่ได้ทาแป้งแต่งหน้าเลยเลย สวยเหรอคะ
น่ารัก
ตื่นสวย
เอ้ยไม่คืออันนี้พูดนะจากแฟนคลับ FC นะน้องวันปันเนี่ยเวลาขึ้นเวทีอ่าสังเกตได้เวลาเขาลำเขาจะยกเท้าหน่อยยกเท้านิดๆยกเท้าเนี่ยคนสังเกตจะรู้ว่ามันเป็นความละเอียดละอ่อนละมุนละไมความความ
ไม่หนูก่อนที่หนูจะมาวงเนี้ยหนูเข้าไป
อ่าหนูต้องไปเรียนมาใช่ไหม
ไปดูคลิปวิดีโอลำเพลินแท้ๆเลยสมัยรุ่นเก่าๆค่ะว่า
เออแล้วหนูยกขามันน่ารักนะ
มันจะมีจังหวะแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูเอามา adapt ความเป็นหมอลำสมัยใหม่ด้วยเพราะว่าถ้าทำเหมือนสมัยเก่าเลย
เออมันต้องศึกษา
มันจะดูแบบอาจจะดูแข็งๆแต่เราเพิ่มความหวานลงไปนิดนึงอะไรเงี้ยพอดี
ก็เวลาเวลาถ้าถ้าที่สดิ้งเอวเห็นไหมมันมี
มันจะมีนิดนึงที่หนูทำมันจะมีนิดนึงแล้วก็เข้าไป
อ่า ใช่ อ่า
step รำเหมือนเดิม
เออ ใช่เพราะมีสดิ้งเอวหน่อยแล้วก็ค่อยๆยกขาอ่ะพี่สังเกตพี่ตาย
มัน มันต้องจากนี้ใช่สังเกตที่สังเกตหนูอยู่
อ่านี่มีมีพี่สังเกตเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า
ใช่ค่ะเพราะว่าไม่ค่อยเห็นใครทำแบบนี้อะ
ไม่มีใครทำแล้วเธอทำก็คือไม่ได้เป็นจุดบอดนะเป็นจุดเด่นของตัวเองแล้วก็แล้วก็หลายๆอย่างที่ที่ที่ดูแล้วมันดูดีสมแล้วที่เป็นจะเป็นซุปตาคนต่อไปของสาวน้อยแพรโอเคนะน้องวันปานะโชคดีนะ
มัน ใช่ เออขอบคุณค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพระเอกรูปหล่อ
สวัสดีครับผม
เอ่อ รอตลอด
วัดแต่มาฮอดครับวัดแต่มา
เอ่อเอาไปให้ใครนะ
ฮะ
เอาไปให้ใคร
อานิสาให้กินเบียร์อยู่ลูกเดียวพอดีผมมาถึง
ต้องกินนะ
ต้องกินครับ
รู้ป่ะ เพราะเขาให้ด้วยใจไง
ครับผมให้ด้วย
โอเคนะนะพระเอกมาแล้วพระเอกเมื่อเมื่อเมื่อคืนนี้คนดูประมาณเออแม่คนนั่งรอคิวประมาณสักสองสองพื้นเสือคนเยอะจริงๆเลยพระเอกพระเอกวรชัยก็แต่งตัว
ครับ ร้านมาเล่นด้วย
อันนี้ครับคนกำลังดังครับผมโอเคนะวรชัย
ครับตาครับ
สวัสดีขาดแล้วก็สวยที่สุดในวงครับก็ขาดเสีย
น้องเป็น
ขาดเสียไม่ได้ขาดเสียไม่ได้คนนี้
ยับรถก่อน
ขยะคนนี้ขาดเสียไม่ได้คนน่ารักนิสัยดีเอาเลยไปเดี๋ยวค่อยคุยกันอ่าไม่คนก็หนูก็สวยที่สุดแล้วโอเคนะครับแฟนคลับ
ไปขยับรถก่อน ขอบคุณค่ะ
FC ครับด้วยความเคารพอย่างสูงป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official กับในทรวงอกทรวงใจครับกรุณาเมตตาป๋ามดเอ่อแก่ๆคนหนึ่งนะทำ YouTube เอ่อไม่ค่อยทันเขาเท่าไหร่ฮะก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันครับผมกราบสวัสดีทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูงสวัสดีครับ